ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการไล่สีข้ามโทนนะคะ ตอนนี้พื้นของครูเป็นสีโทนเย็นเนาะในสีม่วง เดี๋ยวครูจะมาข้ามโทนนะคะ สีโทนเย็นผสมกับสีโทนร้อน โดยสีโทนร้อนที่ครูจะใช้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ อ่า ทาลงไปนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมปิดหัวเล็บทุกครั้งนะคะ เวลาเราลงสีเล็บเนาะ นะคะ อ่า นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ เราก็เกลี่ยขอบ ถ้าเราไม่เกลี่ยมันก็จะเป็นแคปซูลแบบนี้ ถามว่าสวยไหม ก็สวยค่ะ ศิลปะไม่มีถูกผิดเนาะ อ่า แต่ตอนนี้ครูสอนการไล่สีอยู่เนาะ เพราะนั้นเราก็ต้องการให้มันไล่นะคะ ไล่สีนะคะ อ่า เป็นสีฝุ่นนะคะ อันนี้เห็นไหมเกลี่ยขอบแล้วนะคะ ขอบก็จะถูกตัดออกไปนะคะ แล้วจะเป็นสีฝุ่นไล่ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปอบค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ สีชมพูที่เราลงไปเนาะ มันยังไม่เข้ม เราก็จะมาลงอีกชั้นหนึ่งนะคะ อ่า เพื่อสีชมพูมันเข้มขึ้นอีกนะคะ อ่า เราจะลงต่ำกว่าชั้นแรกที่เราลงไปนะคะ นะคะ อย่าลืมปิดหัวเล็บด้วยทุกครั้งนะคะ เหมือนเดิมอุปกรณ์ตัวช่วยเรานะคะ เกลี่ยขอบค่ะ ตัดขอบอย่าให้มันเป็นเส้นขอบไม่เห็นนะคะ เกลี่ยให้มันละมุนฟลุ้งขึ้นไปนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่าสีมันไล่นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปอบอีกนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ พอเราอบเสร็จสีที่ออกมาก็จะประมาณนี้ ก็จะออกเป็น อ่า สีโทนร้อนผสมโทนเย็นก็จะออกแนวหวานซ่อนเปรี้ยวหรือเปรี้ยวอมหวานนิดๆเนาะ อันนี้แล้วแต่ คนทำเขาจะชอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สีชมพูครูครูว่ามันยังไม่เข้มนะคะ ครูอยากได้ให้มันแบบ หวานซ่อนเปรี้ยวอีก ครูก็จะลงเป็นสีแดงนะคะ ไปที่ปลายอีกนิดหนึ่ง นะคะ หาสีแดงสวยๆอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ครูจะลงแต่เฉพาะปลายๆนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราใช้เศษสีถึงสามสีด้วยกันนะคะ นี่ลงปลายๆไปแบบนี้นะคะ หวานหวานซ่อนเปรี้ยวเนาะ แล้วก็เกลี่ยขอบขึ้นไปนะคะ ให้ฟุ้งๆกระจายไปนะคะ ให้สีมันกลืนๆเนียนๆกันไปนะคะ อ่าเห็นไหมคะ มันก็จะได้ ombre แบบ เข้มกลางจางอ่อนนะคะ หวานซ่อนเปรี้ยว เสร็จแล้วเราก็นำไปอบค่ะ อ่าอบเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิม แล้วก็เก็บงานด้วย top นะคะ วันนี้ครูก็เลือกใช้ top เงาเหมือนเดิมค่ะ นะคะ นะคะ ค่อยๆ ดันขึ้นไปนะคะ แล้วลูดลงมา ดันลูดนะคะ เก็บนะคะ เก็บปลายเล็บนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปอบปิดงานอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดด้วยท็อป แล้วก็อบนี้ก็จะเป็นผลงานสำเร็จที่ออกมาแล้วนะคะ ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนลองไปทำดูนะคะ กับ สาม คลิปที่ครูลงให้ไปเนาะเป็นการทำสีอ่าการไล่การไล่สีนะคะ ombre สีฝุ่น สีโทนร้อน โทนเย็นแล้วก็การผสมสีข้ามโทนกันนะคะ ลองทำดูค่ะ แล้วก็ส่งงานเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ